คนจีนเขาสอนให้ประหยัดยังไงฮะ ถ้าพูดถึงอาม่าก็เป็นลูกคนจีนแท้ๆเลย จะว่า
ถ้าถามว่าประหยัดยังไงก็กินเหมือนปกติแหละ <coughs> แต่ว่าแกบอกว่า
จริงๆไหมเขามาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วเขา
ถ้า
มีวิธีการประหยัดยังไงพ่อแม่ของคนจีนนั้นก็สอนลูกยังไง
พ่อแม่บอก ถ้าขอสอนลูกนะถ้า ขายได้น้อย ก็ให้ใช้น้อย
อืม
แต่ส่วนใหญ่น่ะไม่ค่อยได้กินเนื้อหรอกเน้นผักซะส่วนใหญ่
ตอนที่เข้ามา ที่เมืองไทยอีกรอบหนึ่งเนี่ย ที่ก็บอกเสือผืนหมอนใบนี่เรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริง
เรื่องจริง
แก
อาม่ากงแกก็มาตอนที่มาเมืองไทยก็อย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหม
ก็ใช่แกมาหาเอาที่นี่ พูดง่ายๆแกมาหาขายเป็นพวกตอนแรกน่ะเป็นกรรมกรก่อน
เออ
เป็นกรรมกรเสร็จแล้วพอเก็บเงินได้เขาก็เลยไม่เอาเขาก็เลยมาค้าขายมาอยู่หลายปีแล้วไง
อืม
มาค้าขายแล้วเขาก็เลย มีลูกมีหลานอยู่นี่
อ๋อ
มีลูกมีหลานอยู่นี่เขาก็เลยเรียกอะไรนะ เขาก็ให้ลูกหลานเรียนหนังสือที่นี่
เออ
และการใช้จ่ายเงินน่ะ
การใช้เงินก็สอนกันยังไงคนจีนทางนั้น
สมัยก่อนมีบาทหนึ่ง
จะมาจากเมืองไหนนะ
มาจากมณฑลกวางตุ้ง
กวางตุ้ง ของแท้เลย
ใช่
อืม
ก็เป็น เพราะว่าอยู่ใกล้กันกระติดกัน อยู่อะไรนะอยู่ใกล้ๆกันแถวเลยฮากาศเลยหมู่บ้านจีนแคะ
อืม
หมู่บ้านจีนแคะมันเป็นวงกลมอ่ะ
ครับ
มันเป็นวงกลมไงเขาพากันไปเที่ยวแต่ว่าบ้านเขาบ้านอยู่ใกล้ๆเลยไปมั้งกวางตุ้งเราก็ไม่ค่อยรู้จักที่หรอกไม่เคยไปเที่ยว
พอมาอยู่เมืองไทยแล้วก็เอาอะไรมาด้วยแต่แรก
ก็ไม่มีอะไรนะมีแต่เสื้อผ้า
ไม่มีอะไร มีแต่เสื้อผ้ามา
อืม เสือพื้นหมอนใบหมอนไม่มี
มาอยู่เมืองไทยกี่ปีถึงได้เปิดร้านขายของ
ก็อยู่หลายปีอ่ะ
อยู่หลายปี อาชีพแรกของอากงอ่ะ
<coughs> อาชีพแรกของอากงเขาเป็น เขามาเป็นลูกน้องเขากับคนกับเพื่อนที่รู้จักกันที่มาอยู่เมืองไทยก่อน
อืม อืม
แล้วก็ทีนี้เขาก็เลยพอเก็บเงินสร้างหลักฐานได้เขาก็เลยมาเปิดขายของที่บ้าน
อืม
มาเปิดเป็นห้างสมัยก่อนนะ ห้างเล็กๆอ่ะห้างแบบบ้านสองห้องเป็นห้อง สองห้องสองชั้นแค่นี้แหละ
คนจีนเขาก็สอนโลกว่าให้ใช้เงินประหยัดที่สุดใช่ไหม
ให้ประหยัดมีบาทหนึ่งให้ใช้แค่ สลึงหนึ่ง
อืม
สมัยนั้นนะ
ครับ
อีกสามส่วน อีกส่วนหนึ่งเก็บอีกส่วนหนึ่ง
ก็คือได้เงินมาสมมติว่า1 บาทเนี่ยแยกเป็นสี่ส่วนใช่ไหมให้แค่ส่วนเดียว
ใช่ อีกส่วนหนึ่งก็เขาให้ประหยัดให้ออดหยอดออมสิน
อืม
อีกสองส่วนคือไว้กิน
อืม
อีกอันหนึ่งไว้ลงทุนอย่างนี้นะ
อ๋อ
เป็นสามส่วนหรือสี่ส่วนนี่แหละเห็นก็บอกกันอยู่
เป็นลูกคนจีนต้องตื่นกี่โมง
สมัยก่อนว่าตื่น ตี 4
ตื่นตีสี่
แต่ อาม่าเขาตื่นตี
ตื่น
5เอ้ยอาม่าเขาตื่นตี 3
อาม่าแกตื่นมาทำอะไรแต่เช้า
ก็มาหุงข้าวไง
หุงข้าว เขาสอนคนลูกคนจีนก็ห้ามตื่นสายใช่ไหม
ห้ามตื่นสายสิถ้าตื่นสายโดนไม้เรียว
อืม โดนไม้เดียวเลย ย่ะ
เข้มงวดสมัยก่อนนะเข้มงวด
อืม
ไม่ใช่ว่าคนจีน เค็มหรือเหนียวนะไม่ใช่
อ่า อันนี้แก้ต่างให้เลยว่าไม่ใช่บางคนคิดว่าใช่ไม่ใช่นะ
เขา ไม่ใช่ ใช่บางคนคิดว่าใช่ไม่ใช่
เออ
แต่ถ้าเงินเราขายได้น้อยอ่ะ พูดเรื่องเลยนะ
อืม
ขายได้น้อย สมมติว่าขายได้สมัยก่อนขายได้แค่50-60 บาท เขาก็จะกินแบบประหยัด
อืม
เน้นผัก เขาก็จะแบ่งส่วนหนึ่งเก็บไว้ค่าเช่าบ้าน
แล้ว
ค่าน้ำค่าไฟ
ปลาทูเค็มเขากินกันยังไงปลาทูเค็มคนจีน
ปลาทูเค็ม
ครับ
ตัวหนึ่งอ่ะ
ตัวหนึ่งนะ
ตัวหนึ่งเขามากินกันทั้งครอบครัวน่ะ
ตัวหนึ่งกินทั้งครอบครัว
ใช่
อืม กินได้กี่เวลา
เวลาเดียว
เวลาเดียว ตัวเดียวเวลาเดียว
ใช่8 คน
8 คน โอ้
8 คน 8-9 คนนี่แหละมากินเวลาเดียว
อืมครอบครัวอาม่ามีกี่คนตอนนั้น
สมัยนั้นมี8 คนแล้วทีนี้ พี่สาวเสียไปคนหนึ่ง
อืม
ก็เหลืออยู่7 คน
7 คน
ก็เลยกินแบบประหยัดเหมือนเดิมนั่นแหละ
คือก็คือกินประหยัดเหมือนเดิม
ใช่ สมัยก่อนใส่เสื้อผ้านักเรียนน่ะ ก็มีอาม่าที่เป็นเจ้าของเพชรเกษมอ่ะ
อืม
เขาแบ่งเสื้อผ้ามาให้ใส่ชุดนักเรียนนะ
อ่า
ถึงได้ใส่
ก็คือหาวิธีประหยัดให้มากที่สุดใช่ไหม
ใช่
อืม
ไม่ใช่ว่าเราเห็นเขากินดีเรามองเขากินนะ
อ่า
พ่อแม่ก็จะสอนไม่ให้มองเขากิน แกจะให้หา
อืม
แกจะซื้อปลาแดงมาให้สมัยก่อนน่ะ
ปลาแดงคือยังไงปลาแดง
ปลาแดง ปลาแดงปลาทะเลไง
อ่า
จะซื้อมาเข่งซื้อมากิโลละ2 บาท
ครับ
เอามาต้มกิน เอามานึ่งไม่ใช่มาต้มเอามานึ่ง
อ่า
แล้วก็ทำเต้าเจี้ยวบีบใส่มะนาวใส่ซอยพริก แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ผัดผักบุ้ง
อืม
มีผักบุ้ง แล้วก็บางวันก็มีไข่ดาวไข่เจียว เป็นบางวัน
อืม
มีแค่3-4 อย่างถามว่ามีเนื้อหมูไหมมีสมัยก่อนซื้อ5
อืม
บาทเท่ากับยุคนี้น่ะ30-40 บาท
ก็คือได้กินเนื้อหมูด้วย
ได้กินแต่ว่า
อ่า
ไม่บ่อย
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 ก็คือหาเงินได้อยู่แต่ว่าก็คือได้กินน้อย
ใช่
ไม่บ่อยนัก
ไม่บ่อย
อ่า เนื่องในวันอะไรถึงจะได้กินเนื้อหมูบ่อย
ช่วงเทศกาลตรุษจีน
ตรุษจีน
ใช่ตรุษจีนกับเชงเม้งแล้วก็ศาสตร์จีนไม่แค่นั้นแหละ
อืม
ไม่ได้เกินหน้าเกินตากัน
แล้วเนื้อไก่ล่ะ
ก็มีเนื้อไก่
เนื้อไก่มี
ที่คนจีนสมัยก่อนเขาบอกว่าป้าไหว้สามแซสามแซก็หมายถึงว่าสามอย่าง
อืม อ่า อ่า
เป็ด ไก่และหมูบางทีมีปลาด้วย
อืม ครับ อืม
เขาไหว้กัน
อ๋อเราก็ได้ส่วนนั้น
ใช่แล้วก็ สมัยก่อนของไม่แพงเนาะทุกวันนี้ของแพง
อ่า
ซื้อผลไม้ซื้อ ผลไม้มาไหว้ ขนมน่ะทำกินเอง
ผมสงสัย
มีขนมเข่งขนมชั้นทำกินเอง
เออ
ไม่ได้ซื้อเขานะข้าวต้มก็ทำเอง
ผมสงสัยว่าคนจีนเขาต้มจับฉ่ายเนี่ยก็ต้มเนี่ยกินตลอดเขาต้มยังไง
อ๋อ
เขากินจริงๆใช่ไหม
วิธี
จะ
ต้มกินเมื่อกี้กินหมดแล้ว
เอ้ยไม่จับฉ่ายของคนจีนที่เขาเอามาแต่แรกนะก็ทำยังไงเลี้ยงลูกได้เยอะ ก็ต้มแล้วต้มอีกอย่างนี้เหรอไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม
เขา <coughs> ครั้งแรกที่ต้มนะ
ครับ
ถ้าเรากับข้าวน่ะที่เรากินเหลือน่ะ
กินเหลือ
ใช่พวกผักที่เรากินเหลือน่ะ
จริงๆแล้วคำว่าต้มจับฉ่ายเนี่ยมันคืออะไรคือผักรวมกันงี้เหรอ
ผัก จับฉ่ายคือผักที่เรากินเหลือน่ะเอามารวมกันเอามาต้ม
อันนี้เป็นภาษาจีนเหรอจับฉ่าย
ใช่
มันแปลว่า
มั่ว
มั่ว แปลตรงตัวเลยไอ้คำว่าจับฉ่ายคือมั่วใช่ไหม
มันถามว่ามันมั่วไหมมันก็ไม่มั่วหรอกแต่ว่า
เออ
จับฉ่ายน่ะ มันเป็นกับข้าวที่เหลือน่ะ
เออ
เอามาใส่รวมกัน
อ่า
สมมุติว่าเรากินผักเหลือใช่ไหม
ครับ
มีหมูมีไก่หรือมีปลาอะไรอ่ะ
ครับ
เอามาใส่รวมกัน
แล้วก็ต้ม
แล้วก็ต้มเป็นจับฉ่าย
เออ
แล้ววันหลังเราซื้อผักมาเราก็มา
สมัยนั้นใส่หมูไหมหรือว่าใส่เหมือนกัน
ใช่ ใส่เหมือนกันเอาหมูที่เรากินเหลือนะ
อะอย่า อ่า
เอามาต้มใส่
อ๋อไม่เป็นหมูสด
ไม่ใช่จับฉ่ายที่เขาเอามาซื้อผักแล้วมาต้มคั่วหมูนะไม่ใช่เลย
อ่าไม่ใช่ อืม ก็เป็นการต้มแบบ ก็คือของเหลือจากบ้าน
ของเหลือจากที่เรากินน่ะตอนเย็นน่ะช่วงเย็นค่ำนี้อ่ะ
อ่า ครับ ครับครับ
แล้วเราก็มาต้มในหม้อรวมกันนะ
อืม
ต้มหม้อรวมกันแล้วมาต้มเป็นจับฉ่ายแล้วมาเก็บได้อีกกินอีกวันหนึ่ง
หม้อหนึ่งกินได้กี่ครั้ง
ฮะ
สูงสุดเลยกินได้กี่ครั้งเอาความจริงนะ
2 วันหรือไม่สูงสุด3
2 วัน
วัน
3 วัน
ใช่
ต้มอยู่อย่างนั้น
ใช่
ก็คือกินเสร็จแล้วก็เอาไปต้มอย่างเงี้ยเอามากินต่ออย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ย
ใช่
3 วันอ่ะ
ใช่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเอาปลานะเขาเอาหมูกับไก่มาต้ม
เออ ก็คือต้มไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆต้มกิน
ใช่
โอ้
กินจนกว่ามันจะหมดน่ะ
สามเวลาเลยนะ
ใช่ ไม่โกหกหรอกเพราะชีวิตมันผ่านมาแล้ว
อืม อืม
มันผ่านวัยนี้มาแล้ว
ไอ้ ข้าวต้มของคนจีนแต่แรกเนี่ย
คน
เขามักจะกินกับอะไรข้าวต้ม
<coughs> ข้าวต้มน่ะเขากินกับผักกาดดองปลาเค็มไข่เค็มผักบุ้งผัดผักบุ้งนะ
อืม อืม อ่า
ผัดผักบุ้ง
อืม
แล้วก็ พวกปลานึ่งก็มีไก่ต้มก็มี
อืม
หมู ทอด ทอดกระเทียมก็มี
อากงตอนที่แกมาที่ประเทศไทยตอนแรกนะข้าวต้มแกกินยังไง สูตรของคนจีนจริงๆอ่ะ
สูตรคนจีนจริงๆนะ
ครับแต่แรกเลย
เป็นข้าวต้มขาวที่คนไทยสมัยนี้เขาเรียกข้าวต้มกุ้ยอ่ะ
อ๋อ
ข้าวต้มขาวล้วนๆเลย
ก็คือข้าวต้มขาวล้วนๆเลยไม่มีการปรุงแต่งอะไรนะ
ใช่ ไม่มีปรุงแต่ง เป็นข้าวต้มที่ สมัยก่อนมันไม่มีข้าวมะลินะมันเป็นข้าวแข็ง
อาๆๆ ข้าวแข็ง
ใช่
เออ
หุงจนกระทั่งที่ว่า ข้าวแข็งนะมันต้มจนเปื่อยแล้วมันเละแล้วมันจะหอมกลุ่นของข้าวของน้ำข้าวเลยอ่ะ
โอ้ ไอ้ที่เขาเรียกว่าข้าวต้มกุ้ยแต่แรกใช่ไหม
ใช่
อืม
เพราะนี้ยังจำทุกวันนี้ยังจำกลิ่นข้าวต้มขาวได้เลย
เออเขาเรียกว่าข้าวต้มขาว
ใช่
อ
แล้วคืนไทยสมัยนี้เขาเรียกข้าวต้มกุ้ย
ม อา
บางทีเขามีถั่ว มีต้มถั่ว ถั่วลิสงที่เขามาคั่วใส่เกลือน่ะโรยเกลือ
ครับ
หรือสมอ สมอจีน
สมอจีน ทำยังไงครับ
สมอจีนไอ้พวก กาหน้าดำอ่ะ
อาเอามาทำยังไงกินกับข้าวต้มขาวใช่ไหมหรือยังไง
ใช่กินกับข้าวต้มขาวผักกาดดอง
อืม ครับ
แล้วก็ขิงดองบ้าง
อืม
แล้วก็มีแล้วแต่คนจะชอบนะกระเทียมโทนแบบดองอ่ะ
อืมๆอา
แล้วแต่คนเขาจะกิน
ก็เอามากินกับข้าวต้มขาว
ใช่เขากินอย่างนั้นอ่ะ
เออ อาม่ายังจำรสชาติเก่าๆได้หมดไหม
จำได้
ถ้าพูดถึงอาหารจีนอาม่ายังจำได้ทุกอย่างไหมที่ทำ
เขาทำเองไงก็เลยรู้
ทำเอง ก็ยังรักษาสูตรนั้นอยู่ใช่ไหม
ใช่ก็มันไม่มีคนทำน่ะมีเรา เจ็ดพี่น้องมีทำอยู่ตอนหลัง อาซ้อเขาแต่งเข้ามาเนาะ
อ
มีอยู่อาซ้อ
ืม
อาเจ้คนโตแล้วเรา
อืม
จำสูตรนั้นได้เลย
อืม
อยากรู้อาหารของคนจีนเอาไว้ต่อ
EP หน้า
อีก ปีหน้า
EP หน้า
EP หน้า
ครับ ฝากติดตามด้วย
ฝากติดตามด้วยนะคะ